ค่ะ เพชรกะจัดการพาเด็กน้อยเก็บขยะค่ะ เพราะว่าขยะหลายค่ะ อ่าฮะ ขยะหลาย แต่ว่าฮู้บ่ค่ะ มื้อนี้เคล็ดลับของความรวยเพชรขอนำเสนอค่ะ อยู่นอร์เวย์ขวดค่ะ ขวดเป็นเงินเป็นทองนะคะ ตัวนี้ 2 โครนค่ะ ขวดหนึ่ง คันแม่นเห็นขวดให้ฟ้าวเก็บทันทีค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ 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 ตัวนี้ก็สองคือกันค่ะ เป็นกระป๋องค่ะ กระป๋อง เวลาวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดเนาะค่ะ พวกวัยรุ่นก็สิซื้อพวกนี้มาดื่มจั่งซี้นะ แล้วก็บ่พากันถิ่มในถังขยะ อาจจะเมาแล้วก็ถิ่มไว้เรี่ยราดแถวบ่องนั่งแถวบ่องป่าจั่งซี้นะคะ เวลาเพชรมาป่ามาหยังก็สิเจอประจำ เพชรก็สิจัดการเด้อค่ะ เก็บค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้ประมาณ 2 4 6 8 ประมาณ 8 โครนค่ะ 8 โครน 8 โครน ก็สิสะสมเงินไว้เรื่อยๆ เด้อค่ะ ไว้จะซื้อไอติมให้เด็กน้อยนักเรียน เห็นบ่ล่ะค่ะ ขยะนี่มีประโยชน์นะคะ เด็กน้อยก็สิมีความสุขในการซ่อยเก็บขยะพะนะ ช่วงนี้ต้องพากันรณรงค์เก็บขยะค่ะ เก็บตามป่า เห็นขยะอยู่ไสเฮาก็เก็บไปข้างทางจั่งซี้นะ เฮาก็สอนเด็กน้อยจั่งซี้นะค่ะ ให้เด็กน้อยฮักรักษาสิ่งแวดล้อม ฮักความสะอาด อย่าทำลายสิ่งแวดล้อมธรรมชาติที่เฮามีอยู่ อย่างพลาสติกนี่ คันมันปลิวลงไปพุ้นแม่นบ่ค่ะ เป็ดไปกิน เป็ดก็ตาย ปลาไปกิน ปลาก็ตาย ปลาก็คิดว่าแต่อาหารโน่นนี่นั่น ก็สวบซั่นตั่ว สวบกับติดไปในท้องค่ะ เฮ็ดให้ตายได้ค่ะ บาทที่นี่ คันแม่นงวดหน้าเด้อค่ะ พอเพชรเก็บได้หลายแน่ เพชรกะสิพาไปเบิ่งวิธีการขายขวดอยู่นอร์เวย์ค่ะ ตอนนี้ยังสะสมได้บ่หลายค่ะ เก็บไปเรื่อยๆค่ะ เห็นบ่ค่ะ เงินทองทั้งนั้นเลย สามีเพชรเพิ่นบอกว่า เพชร เซาเฮ็ดยูทูบว่าซั่น เอ้า ฉันคือเซาบ่ เธอไปเก็บขวดขาย เธอยังสิรวยกว่าเฮ็ดยูทูบ โอ้ย เพชรก็บ่ยอมแพ้เด้อค่ะ ถึงคุณจะพูดมาอย่างนั้น เพชรก็สิเอาชนะให้ได้ เพชรจะรวยให้ได้ทางยูทูบค่ะ เห็นจักรยานเพชรบ่ค่ะ เวลาปั่นขึ้นมันก็สิยากแม่นบ่ค่ะ เพชรมีโครงการว่าเพชรสิซื้อจักรยานไฟฟ้าค่ะ จากที่เคยสิซื้อโปเช่ โปเช่ เปลี่ยนใจแล้วค่ะ ตอนนี้ซื้อจักรยานไฟฟ้าดีกว่า เพราะว่ารักษาสิ่งแวดล้อมด้วย ได้ปั่นไปไกลเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ ประหยัดค่ารถ ประหยัดค่าภาษี ประหยัด โอ้ย หลายๆอย่างค่ะ กะซั้นคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ เคล็ดลับความรวยนั่นก็คือ เก็บขวดขายค่ะ เก็บขวดขาย เก็บเล็กผสมน้อย แล้วก็ Secret Getting Rich คันมีประโยชน์ กะรบกวนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพชรแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจสู้กันต่อไปค่ะ เหนื่อยแค่ไหน ลำบากแค่ไหน เพชรกะสิทนค่ะ เพราะว่าเพชรมีความสุขในการเฮ็ดคลิปมาให้เพื่อนๆเห็นในแง่ของนอร์เวย์หลายๆอย่างค่ะ คือเก่าละค่ะ ติชมใต้คลิปมาเลยเด้อค่ะ หรือว่าแนะนำเรื่อง Secret Getting Rich ยังไง ส่งเข้ามาค่ะ ใต้คลิป ใต้คลิป คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Kjempebra. นี่ล่ะค่ะ วิธีการขายขวดอยู่นอร์เวย์ค่ะ เอาไปขายอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ได้ 18 โครนค่ะ งวดหน้ามาเบิ่งว่าสิได้เท่าใดอีกค่ะ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขค่ะ